ป่าเชิญเลยดีกว่าเริ่มปัญญาอ่อนมาก โอเค เชิญ เชิญไปแล้วครับพี่น้องเออ
มาละ
โอ้โห
โอ้
ชอบแบบ โอ้
เฮ้ย เฮ้ย
อะไรอะ
อะ
<laughs> มาอยู่นิ่งๆยังไม่โดนเลยเอ้ยเอ้ย
ฮะ ฮะ ฮะ
อ้าว
โอ้เอ้ยเอ้ยแม่นมาก
เอ้ยโอ้
<chuckles>
มันจะเล่นเกม Sniper Elite มาเลยนะ
เฮ้ย นี่อ๋อ
รู้จักเปล่า Sniper Elite Elite อะ
รู้ เออ
วิ่งไปไหน
เออ ใจเย็นเย็นใจเย็นใจเย็น ใช่อ่ะ
โอ้
อืมเตรียมตัว
อ้า
เฮ้ยเกิดอาการเลยเหรอ
ว
อืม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 ตบเกียนเอ้ย
อ้าว ไม่เล ย
เอ๊บหยิบก้อนหินไว้ให้เกิด เฮ้ย เอ๊บ
ช่วยคุณอ้วนด้วยช่วยคุณอ้วนด้วย
The Rock
เฮ้ย The Rock
เอ้ยหลบได้เป็นไงฮาคิสังเกต ไปไหนขอต่อยหน่อยขอตบเกียนหน่อยอืมอืมอ้าว
เฮ้ยเฮ้ยนี่แน่ตบเกียร์
<chuckles>
จำได้พอดีเลยว่าตบเกียร์อะไรอะ
โอ้โอ้โอ้เทคนิค อาวุธสงคราม
เอาอาวุธสงครามโลกใช่ไหมเฮ้ย The Rock อ้าว
เออเออไม่โดน
ติด
เอ้ย
ไม่โดนเว้ย
<chuckles> เฮ้ย
ยากว่ะ ตบเกียร์ โอ้
อื้อซูโม่โบราณ
สมมติโบราณเขาปาหินใส่กันเหรอ
แมวร้อง โอ้ย โดนแมวเกาะหลัง
ดีมากสมมุติคนที่สามเฮ้ยผมฟาดก็ได้เลย
อยู่ตรงนั้นเองเลย อุ้ยอืมซูโม่โบราณ
โอ้ยโดนได้เอาอัพโอ้นิ้วโป้งด้วย
เดี๋ยวหยิบก้อนหิน อุ้ยเฉียดเฉียด
อุ้ยเฉียวเฉียดเนื้อนี่เลยนี่นี่
ถ้าตายเอ้ย
โอ้ย
นี่ไงบอกแล้วซูโม่โบราณ
แพ้ได้เลย
เฮ้ย <laughs>
หินของกู เอ้ย
ของกูเอง เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ระยะใกล้ปาไม่ได้ เอ้ย ปึ๊บอันนี้ยังมีอยู่ สามสิบวิสุดท้าย
เอ้ยนี่แหละ
นี่อ้าว <chuckles> มันถือว่าสองอันเลย
เอ้ย
ดับเบิลนะ จันแดง หยิบหินไม่ได้ ฮะ โอ้โอ้โอ้การหลบแบบซูโม่โบราณ
เอ้ยเอ้ย
อุ้ยอืม เชโลนเอ้ย
เราก็โล้นคู่ดีหว่าเออเพียเลยเอาเสมอเลย
อ้าวเสมอ
โอกาโกลา
เฮ้ยเกิดใกล้เอ้ยเกิดข้างกันเลยเหรอ
กูกินโคคาโคล่าอยู่
อืมอืม
ฮะ กินโค้กกินโค้กอยู่นี่มันเลียว
<laughs>
กินโค้กอยู่อ้าว
อึ๊บ เอ้า <laughs>
อ้า
เกิดอะไรขึ้นวะกูไม่ได้ทำอะไรเลยนะเมื่อกี้
กูกินโค้กอยู
ตัวนี้ตอนนี้ก็หินเยอะมาก
่
อึ๊บใจเย็นๆครับพี่น้อง
เฮียตบมาก็ตบเกียนกูเลยเด้อตบเกียนกูเลย
พี่น้องอุ้ย
โอ้ย
<laughs> เมื่อไหร่จะฆ่ากันได้เนี่ย
แตก
โอ้ย
เออ nice shot อะ nice shot one shot เนี่ย
เอ้า
one shot
คอมแบทคอมแบทจบเลย
เออ winner อะ winner เลย แตกดังโป้ม เฮ้ยแบ็ค
เออ โอ้โห เต็ม เต็มกราฟ อืมเซน
ว่า เฮ้ย
ดับเบิล
double tap เหรอ
หี
โอ้
<laughs> ซูโม่โบราณชอบใช้หิน เมื่อพลาดก็ยังมีอีกก้อนหนึ่ง
โอ้ย เกลียดจริงๆเจ็บชิบหายเลย
<laughs> เล็บขบ <laughs> ปลาโดนเล็บขบพอดี
โอ้ย
<laughs> เอ้ยเกิดก้อนนี้เลยเหรอ่ะโอ้ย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 วางก้อนหิน
ไอ้ชั่ว
อึ๊บอืมดับเบิล
เฮ้ย ไปเลย
โอ้ triple double เอ้ยกูเกิดก้อนนี้เลย
อ้า
อื้อ <laughs>
เหี้ยเกิดแตกเลย
โอ้โอ้ย
วางก็ดีทำไมอ่ะ
ไม่ อึ๊บ
เฮ้ย
โอ้
มันจะ double tap กู
โอ้ กดผิด
เฮ้ยปาผิด
อึ๊บ อืมเก็บ
เฮ้ย โอ้ย
อืมอย่าเข้ามา
เหี้ยฟาดเลย
โอ้ อึ๊บ
ชอบอ่ะ
เป็นไงหลบได้ อืม
เฮ้ยโอ้ย
<laughs>
กดที่ไม่เต็ม
เอ้ยกูเกิดด้านบนมึงเกิดด้านล่าง
เฮ้ยโอ้ย
อือ <laughs> ล่วงเลย
อ้า
เฮ้ยวางก้อนหินวางก้อนหิน
เอ้ย
เอากูวางก้อนหินอีกแล้ว <laughs> เฮ้ย
เฮ้ย
วู้
โอ้ยอย่าหลังกู
<laughs> Triple double
โอ้ย
<laughs>
เฮ้ยเปล่าเปล่าไม่โดนเลยฮะ โอ้
นี่ไง
ย มันแม่นอย่างไหนวะเนี่ย
<laughs> เปิดโปร เอ้ย <laughs> แคมป์
เฮ้ย มาไปไหนอ่ะ
<laughs> ทำอะไรทำอะไร
เฮ้ยเอาไว้ชาวบ้าน
<laughs> ระยะใกล้ๆถ้ามันถ้ามันขึ้นเป็นปุ่มตัว X อย่าเพิ่งกดเลยมันจะวาง
โอ้
นี่ไง
ย อย่าเขาเมาหน้าเลย
เอ้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ย
เอา เอาเอาเอา
ทำไมแพ้วะ
<laughs> ใช่อ่ะเอา
ปะทีอ่ะ
เอ๊บซุปเปอร์กิกะ
เฮ้ย
มีมเดอะล็อก เอ๊บ
แตก
อ้าว ทำไมกูตาล
ไม่คิดถึงอนาคตไงล่ะ
อ่า
เฮ้ยโอ้ยหน้าบินเลย
มาดิฟ้า
ดาวอีกแล้ว
อ่าเสมอ
เนี่ยไปกี่นาทีแล้วเนี่ย โอ้ โอ้
เรามักจะเกิดใกล้ๆกัน
เฮ้ยโปเกมอน
<laughs> พิคาชู
โอ้
<laughs> บาบาจี้โมบาย <laughs> เอาชนะเลย
โอ้ ย แพ้เลย วันบายบายละ